กราบสวัสดีนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ช่อง อ่า YouTube แล้วก็ Facebook ทุกท่านนะครับ อ่าตอนเช้าๆวันนี้นะครับ จะมีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ คันนี้ทำสีพิเศษนะครับ เป็นขาวมุกชมพู Diamond นะครับ รถจะมีประกายสีชมชมพูนะครับ เวลาโดนแสงนะครับ ดูเหลือบสีนะ แสงตอนเช้าๆนะครับ แสงไม่ไม่จ้าเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ สีสวยมากนะครับ รถสีทำมาอย่างดีเลย คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ สาม แซด นะครับ ไฟหน้าคู่ใหม่นะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยคันนี้ รถสวยสมบูรณ์เลยนะครับ เก็บงานให้จบละคันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ชุดแต่ง ดูสีนะครับ สีสวยมาก ดูเข้าไปใกล้ๆนะ มันจะเป็นประกายสีชมพูออกมาเลยครับ อันนี้เป็นมุกนะครับ เป็นสีของมุกนะครับ รถเป็นสีขาวนะครับ ส่วนมุกที่เราใช้เป็น อ่า มุก Diamond นะครับ ชมพู ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคันนี้ ไฟหน้าหลังเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเหลวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในเปิดภายในมานะครับ เบาะผมหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ เป็นดำตัดด้ายแดงนะ นี่แอลติสตรงรุ่นนะครับ คอนโซลสวยไม่มีขาดนะครับ ขอบข้างประตูคันนี้เป็นหนังนะครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ตรงนี้ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังมานะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวดูบอดี้กัน ดูบอดี้ด้านท้ายก่อนเลยนะครับ ท้ายสวยนะครับ รถไม่มีชนหนักมานะ ถาดรองนะครับ เป็นแบบสองชั้นนะครับ ล้ออะไหล่แม่แรงครบนะครับ คันนี้รถขับดีเลยนะครับ รถจบเลย เครื่องเงียบๆ นิ่มๆเลย ดูยางกัน ยางดอกเหลือๆเลยนะปี ยางปีสองพันยี่สิบนะครับ ยางปีสองพันยี่สิบล้อเราพ่นให้ใหม่ทุกคันนะครับถ้าออกจากอู่สีนะ ดูกรอบข้างประตูงานสีนะครับ อ่างานสีที่ เราส่งนะครับ ถอดอะไรแยกพ่นนะครับ ฝาท้ายฝากระโปรงนะครับ แยกชิ้นอ่าชิ้นส่วนออกมาพ่นนะครับ ดูภายในครับ รถยังสวยระบบใช้งานครบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย ดูคอนโซลนะ ฝ้าด้านบนยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวดูบอดี้ด้านหน้ากัน ฝากระโปรงหน้าเปลี่ยนมาอยู่นะครับฝากระโปรงหน้า ดูผมแพนเครื่องให้ดูนะ ลูกค้า มีคอมเมนต์มานะครับอยากดูเครื่องเยอะๆนะครับ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ สดๆถ่ายให้ดูสดๆอย่างนี้เลย เครื่องนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้ง คันนี้ถอดฝาไม่ได้นะถ้าถอดต้องมีเบอร์สิบมาถอดนะครับฝา พาไปสตาร์ทเครื่องดูกัน วิทยุซีดีเล่นได้ปกติครับขออนุญาตปิดเพลงนะ เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์รอบไม่มีฉุดมีดึงนะครับ อัตราการเร่งดีเลยนะครับ ตอนเช้าๆเครื่องเย็นรอบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสักพักก็จะลดเหลือประมาณ เก้าพัน ครับปกตินะครับ ไปดูเครื่องกันตอนสตาร์ท เครื่องเดินเรียบดีนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานอยู่นะครับ ดูชักไม้ออกมานะครับ ไม่มีไอนะ หม้อน้ำดูซิ น้ำหมุนวนดีนะครับปกตินะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน คันนี้ภาษีเพิ่งต่อให้นะครับ ภาษีหกเจ็ดเลยนะครับ กุมภา เครื่องเงียบๆเลยนะครับคันนี้รถสตาร์ทเครื่องแล้วนะ อ่ารายละเอียดรถคันนี้นะครับ จดปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับรหัส สาม แซด นะครับ อันนี้ป่าเป็นรถอดีตเคยเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะครับสภาพยังอยู่ที่อ่ายังอยู่ สภาพยังดีอยู่ครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้เลยเครื่องเงียบๆนะครับ ช่วงล่างเก็บมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสีพิเศษนะครับขาวมุก Diamond นะครับ มุกชมพู Diamond นะครับ ตัว J นะครับ หนึ่งจุดหก ระบบใช้งานได้ทุกจุดนะครับหลอดไฟออกทุกดวงนะครับ ระบบแอร์ วิทยุ ซี ดี นะครับเล่นได้ปกตินะครับแต่ดัง กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทุกบานนะครับ คันนี้ปรับข้างก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปรับไฟฟ้าจากในรถได้เลย ไปทดลองขับกัน ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องดีไม่มีสวิงเลย อัตราการเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดนะครับ คันนี้ถือว่า ได้ทั้งปีนะครับได้ทั้งเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆนะครับ ภายนอกก็อย่างที่เห็นนะครับเก็บงานใหม่เรียบร้อยแล้วสียังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ รถขับดีเลยนะครับอัตราการเร่ง ขับซิ่งได้เลยคันนี้ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับมารับเองเท่านั้นนะครับราคานี้ คันนี้ตอนเป็นแท็กซี่ยังรถยังใหม่อยู่เลยนะครับแท็กซี่สภาพยังใหม่อยู่เลย อ่ารถแท็กซี่ยังขับใช้งานอยู่ทุกวันเลยนะครับ ปลดออกมา ทำเป็นรถบ้านเรียบร้อยแล้วเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สามารถไปโอนไป ใช้งานได้เป็นรถบ้านทั่วไปเลยนะครับ เรื่องเอกสารไม่มีปัญหาเลยนะครับรับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เอกสาร รถทุกคันผ่านการตรวจเช็คมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าตรวจจากขนส่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีเครื่องตอกไม่มีรถตัดต่อแน่นอนนะครับโอนผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับรถที่นี่เราคัด มาทุกคันนะครับ ค่อนข้างที่จะขับมันเลยนะครับคันนี้ ไฟสีส้มนี่คือไฟน้ำมันนะครับไฟน้ำมันเตือน เก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดเลยนะครับน้ำมันเบนซิน ประหยัดน้ำมันนะครับ ผม คนขับขับมาจาก กรุงเทพนะครับสี่ร้อยกว่าโลมาบ้านไผ่นะทุกคันนี่ น้ำมันพันหนึ่งนี่มีเหลือนะครับ พันหนึ่งเหลือ อัตราการสิ้นเปลืองก็ประมาณสักสี่ร้อยกว่าโลก็ประมาณแปดร้อยบาท ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ เติมมาคันละพันนะครับจากกรุงเทพมา ก็ยังเหลือให้ลูกค้าได้ขับลองอยู่ประมาณนี้นะครับน้ำมัน เหลือทุกคัน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกอีก เกียร์แน่นๆเลยนะครับเกียร์เข้ากระชับ ไม่มีหลุดไม่มีหอนนะ หายห่วงเลยนะครับเครื่องเกียร์ เครื่องเงียบๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหม ในกล้องน่าจะชัดกว่า รถอยู่ที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับสนใจนะครับโทรเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สองนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าจัดส่งก็คิดตามระยะทางนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดู สีอีกสักรอบหนึ่งนะครับไฟหน้าคู่ใหม่เลย ดูรายละเอียดงานสีนะครับ งานค่อนข้างที่จะเนียนสมบูรณ์เลยนะครับงานสีที่นี่ รถสวยคุณภาพนะครับ ราคานี้ ถ้ารถราคาหลักแสนขึ้น งานก็จะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ รถ จะได้รถที่สภาพยังใหม่อยู่นะครับ แต่ถ้าราคาสักเจ็ดแปดหมื่นก็ต้องตามสภาพนะครับ ต้องมีไปเก็บเองบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาตามสภาพนะครับ ราคาเจ็ดแปดหมื่น แต่ถ้ารถเป็นรถที่คัด แท็กซี่ใหม่ๆมาทำแล้วก็มาเก็บงานราคาก็ประมาณนี้นะครับ ทุนจะมาค่อนข้างสูงเลย อันนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าให้เข้าใจด้วยนะครับ จะเอาเจ็ดแปดหมื่นให้เท่าราคาหนึ่งแสนบาทมันก็ เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคันไหนที่ราคาหลักแสนนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถสวยแน่นอน ครับ ถ้าราคาเจ็ดหมื่นแปดหมื่น ก็ต้องมีตำหนิบ้างนะครับ ต้องมีตำหนิอยู่แล้วครับ อ่า ไม่ต้องกลัวไม่มีตำหนินะ แต่ถ้ารถเก็บใหม่อย่างนี้ก็คือสวยนะครับ เราเก็บให้ทุกจุดเลย ครับ สนใจนะครับ แวะเข้ามาทดลองขับดูก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ลูก อ่า ลูกค้าต่างจังหวัดครับ ถ้าอยากประหยัดก็นั่งรถทัวร์มาลงที่บขส.บ้านไผ่แล้วก็โทรหาผมได้เลย รถอยู่ไม่ไกลจากบขส.นะครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะ ห่างจากบขส.บ้านไผ่ ชอบก็ขับกลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ